สาวหมวยสิพามาเบิ่งพญตีแล้วเฮ็ดหยังแล้วต้มน้ำพญตีเฮ็ดหยังจ้าพญตี
เอ อสิลาบเป็ด
ที่ลาบเป็ดมี
เออ
พี่น้องเป็ดแม่
เออผลเป็ดตัวนี้มาครับ
อืม เป็ดอีหยังคือตัวใหญ่แท้
เป็ดสมดี
เป็ดหยังก่อน
เป็ดสมดี
<laughs>
เป็ดปักกิ่งเขาเขาเป็ดสมดี
เป็ดปักกิ่งติ
อ่าเขาเป็ดสมดี
เขาเอิ้นเป็ดอีหยังพญติ
สมดี
สตรอเบอรี่ติ
อ่าเป็ดปักกิ่งเขาเออ
คือบ่เคยได้ยินเนาะพี่น้องได้ยินบ่ นี่คนขาวๆติ
คนขาวเออเขา
คนขาวๆ
เออตัวนึงมัน หาโลสี่โล
อันนี้ตัวนี่จักโลนี่ยติ
ตัวนี้สี่โลครึ่ง
สี่โลครึ่งให้โชว์ดูสิคะ มีหันหันหน้ามาดู มีโอ้เป็ดหมูเป็ดปักกิ่งคือยี่ตีว่าแล้วน่ะ
เออปักกิ่งแล้วเออมันเป็นเอ่อพัดปักกิ่งเป็นสมบูรณ์วะเนี่ย เออ
<laughs> เป็นแล้วค่ะเป็นยังก็
เออเป็นสมบูรณ์
<laughs>
สี่สิบห้ามือ จับเลย
เนี่ย
แมน เขาเรียกใคร วันนี้ ที่หาจับขายเลย
เราพยตีพามา ลาบเป็ดตินี่ตีเฮ็ดหยังมื้อนี้ ลาบลาบลาบเป็ดที่ยังเฮ็ดหยังมื้อนี้
เออ เออลาบเมนูไอ้เบิ้ง
เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูให้เบิ่งเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราเบิ่งเมนูพยตีเนาะตอนนี้เป็นขั้นตอน
เออ
ดกขนอยู่เนาะยตีเนาะ
เออก็ได้ทุกคนด้วย
ยังดกขน
นั่นนั่นนั่น
พ่อครัว พ่อครัวประจำคุ้มเนาะเนี่ย
เออ คนคนนั่งเลย
โอ้ตัวใหญ่เนาะยตีเนาะ
ดีดีดีครับ
เดี๋ยวมารอเบิ่งเนาะว่าพญตีสิเฮ็ดเมนูหยังแหน่ เป็ดตัวบักใหญ่เลย
เออ
พญตีสิเฮ็ดหยังเมนูหยังพี่น้องคอยติดตามนะจ้า เอ๊ะเป็ดตัวใหญ่ก็น้องติวนะน้องติว ตัวใหญ่ๆเลย
จากกี่วะ
น้องติวได้เลยค่ะ <laughs> ผักซี <laughs> พักไว้แต่กลับพญตีเรากำลังเฮ็ดเมนู <laughs> พญตี
เออ โอ้ยไม่รู้เพชรนะ
พญตีกับพญสีกำลัง เฮ็ดเป็ดตัวใหญ่ เป็ดปักกิ่งพะนะ อันนี้สิเฮ็ดหยังเนี่ยยติ
ฮะ
กินลาบเป็ดให้กินแซ่บ
ลาเป็ดลาเป็ดเออ
อ๋อ
เออลา
ลาบ
เป็ดได้ทุกคนนะ
แล้วก็ต้มส้มติ
เออแล้วก็ต้มส้ม ใส่เป็นมดแดงใส่แม่มดแดงใส่ไม้ไผ่
เออ มีมดแดงใส่พร้อมติยติ
แอนเออ ต้มใส่มดแดงเลยใส่ไข่ ใส่ไข่มดลูกคนละไอ้แสง
โอ้ตาย
ไปเนี่ย
ไปโลด
ที่ให้พี่น้องกินแซ่บแซ่บแซ่บ ต้องแซ่บก็อยู่กับพี่น้องเนาะ เออ
เฮ็ดให้สู้พี่น้องกิน
เออเฮ็ดให้พี่น้อง
เออ
ถ้าพี่น้องว่าแซ่บเลยโอ้ยก็ว่าขอโทษทีด้วยว่า
มาแม่นเราบ่แพ้ได้พอ
เฮ็ดให้พี่น้องแซ่บๆ
โอ้เป็ดตัวใหญ่คักนะ
ถ้าบ่แพ้ก็โควิดแล้วพอ ตัวนั้นนะ
ที่เป็นได้กันแล้วแต่ท้ายแล้วว่าเนาะ
ยังยังยังไปก่อน
ฮะ
เอา แซ่บๆเลย
ว่าสิแซ่บละ ว่าสิเฮ็ดให้แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่กำลังฟัก อันนี้ผู้ซอยกับซอย
พอเขามันที่แค่นั้นเป็นกูนะไม่ได้อยากสักที
เดี๋ยวสิ
<laughs> ถ้ากินมีด
เฮ้ยเบิ่ง ขออนุญาตบ่
โอ้พ่อยี่ตีบอกว่าอยากตับดิบนะ คือเป็นตาย้านนะยี่ตี
แซ่บๆเนาะ
เออ
โอ้พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้ลาบเป็ดเนาะ
อ่า
เอาต้มใส่หยังใส่ห้าห้าตีมากิน อันนี้ต้มเป็ดค่ะนี่อันนี้ลาบเป็ดอันนี้ยี่นิ้วเฮ็ดหยังก่อนนะยี่นิ้ว
ไอ้นิ้วต้มยำตีนไก่
ต้ม เออต้มตีไก่เนี่ย
ต้มยำตีนไก่พ่อยี่ตีเป็นผู้เฮ็ด สิพากินเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ เอาพ่อยี่ตีพาพี่น้องกินเนี่ย
มาสิพาดึกกันเนี่ย
<laughs> มา
อ่า
มากินข้าว มากินข้าวอยู่งั้นพ่อยี่ตี
ข่าวข่าวนี่มาก่อน
ฮ้อนเนาะยายติ มันเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตี
เห็นใครกันวัน
ไปตีสิเห็นขาไก่ให้มึงเด้อมัน
พญตีสิเห็นขาไก่พญตีต้ม โอ
อืม้
ต้มลาบเป็ด
อืม
แล้วบอกไปตี
โอ้
แซ่บบ่ยายติ
ยเรียก
แต่ตัวหลานมากินน้ำเนาะหลานยังอยากกินเนาะแง่ตีน่ะ
เออ อืม
คันพอเอตีบ่กินน้ำข่อยข่อยบ่กินดอก
เปิด
<laughs>
อืม
แซ่บอยู่เนาะยายตีเนาะ
อืมเรียกอ่ะ
เอาสิพากินเด้อพี่น้องเด้อวันนี้
ผมเคยผมมั้งเนี่ย
แต่ไม่แง่กวดกินแล้วหันก็หลอกว่า
สิพาคุย
คุยรถไหม
คุยลาบ พาคุยลาบเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ
พักพักอ่ะ เอาผักสองอันนะพวกนั้นเอาผักว่า
อืม
แต่งให้สองอย่างนึง ผักบ่อึดมื้อน่ะ ผักเท่าไหร่
มันก็ใส่
ยายตีพาพี่น้องกิน มากินข้าวเย็นพายายตีมื้อเนี่ย
อืมเจ้าภาษา อืม
<laughs>
มาเดี๋ยวละ ผักไงกันเดี๋ยวละ
อืม เออ
เอาสดลาบสดลาบให้พี่น้องเบิ่งแหน่พะยายตี สดอะไรสดลาบน่ะ
อาบต้มแล้วเนี่ย
ลาบลาบลาบ
อืมอันนี้ลาบ
ไปไป
อันนี้ลาบเป็ด
อื
ม้วนใส่ผักยายตีม้วนใส่ผัก
ม
โอ้ยหลานบอกนั่นไปใส่ละเนาะ
โอ้ บักตัวค่ะ เบิ่งหน่วยบักตัวแหน่
อืม อืม
<laughs>
อืม อืม อืม
เรากินเป็นตาแซ่บเด้อพะยายตีเอาสดคือเราเบิ่งกันนะมันเป็นตาแซ่บบ่เนี่ย
อืม
สดต้มเป็ดน่ะ
ตัวนึง
เราไม่ได้ยินเนี่ยมาพี่เนี่ยเอามาพี่เนี่ยเราว่า
แซ่บอยู่
มันสดต้มเป็ด
ตัวนึง
หกตัวกี่ตัวเนี่ย
เอาผักกันแล้วนะประกาศเป็นประกาศดอนนั่นนะเป็นประกาศดอก
ไปกินแซ่บอยู่ เขาเปรี้ยวบ่เปรี้ยวเปรี้ยวผักกาดนะ
อ่าไปนั่นละนี่
แกงดอก
สดลาบเป็ดให้พี่น้องเบิ่งแหน่ยายตี
อืม
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละคุณเหรอ
มาคือกับ
อ้าว
ก็แซ่บอีหลีเด้เนาะ
อืม
สดน้ำเหลาเด้อพี่น้องเด้อสดน้ำเหลานี่
อืม
เอากินเป็นแซ่บไหมสิ
ลาบเป็ดอืม
เอาแกงแล้วไป
อืม
มากินอยู่เฮียนพะยายตี
อืม เอ้ย
<laughs>
สมองมาพันหลอนคุณ ถึงต้องเป็นสลับเป็ดเอ้ยไป อ้าว อืม
แซ่บบ่
โอ้ย
ขามหวานก็แซ่บ
แซ่บๆเลย
ยายเหนียว
อืม
กินข้าวกับยายเหนียวยายดอน มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นยายเตี้ยกินข้าวนำแน่ มื้อใดก็เบิ่งแต่ยายเตี้ยยายเตี้ยติ ยายเตี้ยเห็นยายดอนบ่น้อเห็นยายดอนกินข้าวบ่น้อ
เขาก็มาขามเนื้อนะจ้าเอ้ย
กินเขาขาวหวานในนี้ดอน
อืม
น้องไม่ได้ดอกแล้วกินกับปาก
<laughs> ให้กินข้าวน้ำ น้ำพะยี่ตี
แต่ลองดักแด้เป็นละไปอ่ะ กินแปลกๆเนี่ย กินดักแด้แล้วยังเสร็จแล้ว
สาวหมวยก็ขอโตกินข้าวกันเด้อจ้า วันนี้มากินข้าวกับพ่อยี่ตีแม่ยี่นิ้ว บ้านพ่อยี่ตีแม่ยี่นิ้ว แต่แซ่บพ่อพี่น้อง
เขากินน้ำกันเด้อจ้ะ
เอามากินนำกันเด้อบอกนะยายนิ้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ร่วมใจกันเนาะ เป็น เจ้าครับ
มากินแซ่บๆน้ำกันเด้อที
อืม มีตัวอย่างอาหารเนาะ ลาบเป็ดลาบต้มเป็ด แตงกวามันเนาะ
นี่มะขามหวานไม่นิ้วแล้วปอกไว้ ขามหวาน
เลยมาทำอะไร
เอาเนี่ยให้ยายตีนั่นเขียน่ะ
น้ำมันละยังยังไม่ดีเลย
นี่เดี๋ยวเกลือกันไป ไม่ตีกับเกลือคำละน้อยนะ
แกะไว้ดีๆนะยายติ๊ก
เดี๋ยวไปเอากินไปคำละน้อย มันแซ่บ
เขาบอกได้ผมก็กินแล้ว
ฮะ เพราะมันเสียงคนที่ว่ากลับมาเลย มาเขาให้
บอก อืม
มันคือว่าหมาเจ้าเก่าน่ะ
เขามาถามเลย
เขาอยู่ทางที่คน
ถ้าแม่นบอกสีว่าแม่นดอกสีต้องไป
พยายตีสิเห็นหัวหัวเป็ด อืมเปรี้ยวดีเนาะยายตีเปรี้ยวปะ
อืมเปรี้ยวดีครับอืมครับ
<laughs>
อืม
ผู้หานกกับผู้นี่ล่ะ <laughs> หาเป็ดกับผู้นี่ล่ะ
แซ่บ
อืมใส่หัววะ
แล้วมากินอาหารบ้าน
สิว่า
อืม
ปากเลย
อืม
ถ้ากูจะคว้าไอ้กูมาได้ถ้าเป็นกูจะหัว กูเป็นคนใจแรง
อืม
<laughs> แซ่บ
อืมแซ่บครับ
มากินน้ำพะยตีเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ยังไงมันก็สิหานกมาทอดให้กิน
อืม
เราเราไปทำงานเราได้ไม่ได้หา
อืม
นี่เราพอให้เล้าหานกให้กินให้หลานกินนะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตอนนี้กูไปพักที่อะไร
อืม มันก็แซ่บครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมแซ่บ
สดน้ำเนาะสดน้ำโค้งเนาะ
อื
นี่เดี๋ยวพะยตีเขาก็สดน้ำ
ม
พะยตีสดน้ำ
อ่า
แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง
อืม อืม
เป็ดตัวใหญ่ๆเป็ดนั่นก็พ่อยี่ติ
อ่า อืม
เป็ดนั่นก็
เป็นแบบกี้
เป็น เป็นชมบุรี เป็นชมบุรี
<laughs> เป็ดนั่นก็
เป็นชมบุรี
<laughs> มีบ่
เออเป็นชมบุรีนั่น
มีบ่พี่น้องเป็ดชลบุรีอ่ะ
อืม
อันอันภาษาเราก็คือเป็ดปักกิ่งละ
อืม
อืม
เขาเรื่อง ที่ที่ถามมาหลาย
อืมจักโลก่อนยายตีที่เฮาเฮ็ดไหมที่พ่อยายตีเฮ็ดจักโลก่อน
สี่โลครึ่ง
สี่โลครึ่งโอ้ตัวใหญ่ดีนะ
อืม อืม
มันมันมัน มันเป็นน้ำพันเป็ดเด้เนาะ เป็ดพันมันตัวใหญ่
อืม
<laughs> นี่บักเขีย บักเขียครับ
เป็นอย่างนี้ไว้เขา
สาวหมวยก็ขอตัวกินข้าวกันได้จ้า ถ้าชอบคลิปสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามสาวหมวย channel นะคะ ยิติกินข้าวกันเนาะบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้องนะยิติ <laughs> เดี๋ยวพากันกินข้าวกันนะจ้านะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะจ้าเด้อ
ตั้งอยู่นะครับ